เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม From the Darkness นะครับ ซึ่งสำหรับเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องย่อนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทนะครับเป็นใครคนหนึ่งที่จะเข้าไปตามหาอัลบั้มรูปถ่ายนะครับ เป็นรูปถ่ายของครอบครัว ในอพาร์ตเมนต์ของคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ร้างนะครับ ไม่มีคนอยู่ เอาละฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า ไปกันเลย มาแล้วครับ ภาพนี่คือเหมือนจริงมากๆเลยนะฮะ <laughs> บรรยากาศนี่คือน่ากลัวมากๆครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ ให้เราไปที่ชั้น หกสิบสี่ นะครับ เป็นน่าจะเป็นห้องของคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าชั้นนี้นี่มันคือชั้นอะไร อะไรเนี่ย ประกาศจับนักโทษเหรอ เอ่อ หนีออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ short dark hair ผมสั้นสีดำเหรอ ตาสีน้ำตาล ใส่เสื้อสีขาว กางเกงขาสั้นสีแดงนะครับ แล้วก็ใส่ sneaker สีแดงด้วย ถ้าเกิดว่าใครเห็นเนี่ยโปรดเขาเรียกว่าแจ้งเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย โอเค ห้องนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม เราต้องไปที่ชั้น หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นชั้นที่หนึ่ง <laughs> เดินไกลเลยอะ แล้วเดี๋ยวนะ อันนี้ทำไมมันมืดจัง ตรงนี้มันไปได้หรือเปล่าครับ ตรงนี้โอเคตันนะฮะ ทำไว้ทำเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ <laughs> ทำไว้ทำไมอ่ะ ประตูก็ไม่มี มาชั้นสองครับ ข้างล่างมีล็อกเกอร์ด้วย แต่ว่าชั้นสองนี่คือมีแผ่นไม้อยู่ มีนักโทษหลุดออกมาด้วยนะฮะ อันนี้ห้องนี้เข้าไม่ได้ มันเป็น เดี๋ยวนะ มันเป็นอพาร์ตเมนต์ร้างใช่ไหม ชั้นสี่สิบหก สี่สิบห้า เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มันไม่มีคนอยู่ไม่ใช่เหรอ ห้องนี้เข้าได้ปะครับ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ หุย เดี๋ยวนะ มันเป็นอพาร์ตเมนต์ร้าง ทำไมไฟมันยังติดอยู่ล่ะคุณผู้ชม ใช่ไหม แถมไฟมัน เอ้ย ไฟมันกระพริบด้วยอ่ะ หวัง เฮ้ ชั้นนี้มันจะมี something อะไรหรือเปล่าวะเนี่ย หวังว่า เฮ้ย โอ้โห ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ตกใจไปงั้น ผมแค่ตกใจไปงั้น เสียงอะไรวะ เฮ้ย ทำไมมีเก้าอี้มาอยู่ตรงเนี้ย ใครเขาเอาเก้า เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมาจากทางซ้ายอ่ะคุณผู้ชม ใคร แล้วใครเขาเอาเก้าอี้มาไว้ตรงกลางวะเนี่ย แล้วมันจะเดินกันยังไงล่ะเนี่ย โถ่เอ้ย ทำไมเสียงมันเริ่มแบบ ดังเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆวะ มันมีไฟฉายไหมเปิดไฟฉายได้ไหม ตรงนี้มันไม่มีห้องอะนะคุณผู้ชม เนี่ยด้านซ้ายเราเนี่ย โอ้ยน่ากลัวว่ะ บรรยากาศนี่คือได้จัดๆอะคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไงดีนะ แต่คือมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวครับ โอ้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 กระตุกด้วย เมื่อกี้คืออะไร กระตุกอะไร เฮ้ยเสียงมาทางขวาแล้ว โอ้โหอย่างมืดเลย มืดขนาดนี้ให้เดินอย่างไงล่ะเนี่ย โอ้โหมีแสงสว่างนิดนึง แสงสว่าง อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือลิฟต์บอกทำไมมัน มันนั่งยังไงอะ เข้าไม่ได้เนี่ยลิฟต์มันติด แล้วผมต้องไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกระตุกทำไมกระตุก อย่า เอ้า อย่ากระตุก ลิฟต์ไปไม่ได้ครับลิฟต์มันติด เหมือนลิฟต์มันพังอ่ะคุณผู้ชม ผมจะไม่ไปทางซ้ายแล้ว เพราะว่ามัน มันเหมือนไม่มีอะไร เฮ้ย ตรงนี้มัน เฮ้ย โอ้ ประตูเปิดได้เฉย นี่กดมั่วนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอสำรวจ ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไร เปิดไม่ได้นะ ผมลองดูแล้ว โอ้โห ผมไม่ค่อยชอบเสียงลิฟต์เท่าไหร่เลยวะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่หยุดส่งเสียงดังน่ารำคาญตอนกลางคืนเนี่ย พวกเราจะโทรแจ้งตำรวจแล้วนะ อ๋อ อ๋อ อันนี้มีการล็อก เอ้า แล้วผม ผมเอากุญแจมาจากไหนเนี่ย เอาเป็นว่าเปิดได้ก็แล้วกัน อ่ะ แล้วประตูนี้ปิด อะไรครับเนี่ย เอาเคาะได้ โอ้แล้วมันมืดมากอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห อพาร์ตเมนต์นี้ถูกทิ้งร้างมานาน <laughs> ถูกทิ้งร้างมานานแต่ มีไฟฉายไหมอ่ะ ผมจะ เอ้ยเนี่ยเจอ กุญแจครับ น่าจะเป็นกุญแจ เปิดไฟได้ปะ ไฟฟ้าไม่ติด โอ้ my god ผมว่านั่นไงกุญแจอันนี้ เป็นฟิว เปิดหรือเปล่า เปิดอันไหน เปิด เปิดแล้ว เอาติดเปล่า ติดหรือเปล่า ติดทีเธอ เอ้า ก็เปิดไปแล้วนี่ ไม่ไม่ติดล่ะ โอเค หรือว่าเราสับ ผิดอันเหรอ ติดยัง โอเค อันนี้คือเดี๋ยว อันนี้คือชั้นหกสิบสี่แล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้รูปภาพอะไรอะซูมได้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวข้างหลัง เหมือนเป็นศพเลยใช่ไหม เป็นศพแล้วเฮ้ย อะไร อะไร เป็นศพแล้วก็เอ่อเป็นทหารยืนเหมือน เหมือนใครยืนสักคนหนึ่งอะ ตรงนี้เปิดได้โดได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไฟนี่มันยังไงเนี่ย เหมือนบ้านผมเลยคือแบบ ฝนตกที่เดียวไฟมันก็จะดับแล้วเนี่ย หน้าต่างเปิดไม่ได้ ปิดแล้วกันมันไม่มีอะไรอะ <laughs> คือเปิดเปิดแล้วอ้าวนึกว่าปิดไม่ได้แต่ปิดได้ครับ อันนี้คือรูปอะไรอะครับ ไฟท้ายเหรอไฟท้ายรถเหรอใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่มันคือหัวกะโหลก ที่แบบว่าใส่ผ้าคลุมเจไดอยู่ ไฟมันเก็บไม่ได้เหรอ เก็บมาเป็นคอลเลกชันแม่งเลย <laughs> เอามาเป็นคอลเลกชัน สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดตอนนี้ ก็คือไฟฉายครับ โอ้โหรูปใครวะเนี่ย แม่เจ้า อุ้ยมันมืดไป ตรงนี้มันมืดไป คุณตาครับ โอ้โห โคตรเกลียดเสียงอันนี้เลยวะ โคตรเกลียดเสียงแบบ เอียดเลยไม่อยากเดินเข้าไปเลยนี่เปิดได้ปะ เปิดได้ทุกบานครับ ประตูเปิดปะ อันเนี้ยอันนี้เปิดไม่ได้ผมว่าเราต้องหาเดี๋ยวดูดูรอบๆก่อนว่ามีไฟฉายเฮ้ย อะไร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 ไฟตกหรือเปล่า ไฟมันตกเหรอ อ๋อโธ่มีเวลาด้วย โอ้โห มีเวลาก็ไม่บอก อุ้ย อุ้ยมืดเกินไป เราเดินเข้าไม่เดินเข้าไปแล้วเหมือนโอ้ยเหมือนจะหน้ามืดเหมือนจะหน้ามืดเหมือนจะหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมเหมือนจะเป็นลมยังไงก็ไม่รู้ อันเนี้ย อันนี้ก็น่าจะ มืดเกินไป ไม่ดีต่อใจ อันนี้เปิดได้ปะว้าเชี่ย ขนลุกเลย ขนถึงก็ลุกเลยเปิดไฟแล้วไฟแตก อันนี้มี คือนั่นชิ้น <laughs> ชิ้นส่วนหายไป ต้องมาหาในนี้ได้กุญแจหนึ่งอัน ผมถามหน่อยว่ากุญแจเนี้ยมันเอา ไปทำอะไรแล้วทำไมหัวใจผมเต้นแรงอะครับ เฮ้ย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  อะไร ทำไมอย่างไงกันฮะ อ่ามันอาจจะเป็นกุญแจมาไขนี่หรือเปล่า ไขนี่หรือเปล่าไขนี่ล่ะ เราต้องเป็นคนแบบขี้สงสัยหน่อยนะฮะ อุ้ยเชี่ย อะไรเนี่ย แค่นี้ก็ต้องดุกันด้วยโถ ไปก็ได้ครับ อ่า เฮ้ยข้างในมันเสียงอะไรวะ อ๋อเป็นแค่หน้าต่าง ธรรมดามันเปิดไฟได้นี่ อะโถโง่ตั้งนาน ไอเราก็ไม่เปิดไฟแล้วมันจะไปมองเห็นได้เช่นไร ทีวีพัง อันนี้คือรูปใคร รูปคุณยาย น่ากลัวเหลือเกิน คุณยาย อันนี้อะไร อัลบั้มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ใช่อันนี้หรือเปล่าวะที่ต้องมาหา อุ้ย ตุ๊กตาล้มลุก มีครีมอะเก็บได้ปะครีมเก็บไม่ได้อันนี้รูปภาพอะไรให้เต็มไปหมดอะ มีเด็ก เด็กนั่งกันเต็มเลยอะ กระจกแตกครับ รีโมท มันนั่งยังไงวะมันนั่งไม่ได้นะ คือผมอยากจะสำรวจด้านล่างอะว่ามันมีของอะไรหรือเปล่า เผื่อเราพลาดไป ไม่น่ามีนะครับห้องนี้ เสื้อโค้ช เฮ้ย ผมได้ยินเสียงทางซ้าย เสียงลมหายใจใครสักคนหนึ่ง รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยในชีวิตเท่าไหร่ โหดูอ่าง ผมทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้างผมถามหน่อย ผมปิดเลยแล้วกัน อันนี้มันเข้าไม่ได้เนี่ยมันแล้วมันไม่มีประตูประตูอะไรเลยเนี่ย โอเคตรงนี้ก็ขาดหายไป มองไม่ได้อันนี้คือรูป อะไรวะผมมองไม่ชัดเลยอะ คือผมไม่มีไฟฉายด้วยมันเปิดไฟฉายยังไงอะ ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องไปตรงที่มืดๆนี้หรือเปล่า ใช่ไหม Too dark มืดเกินไปโอ้โหผมไม่ชอบตอนเวียนหัวเลยวะ มันเหมือนเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอเช็คของแป๊บนึงนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราออกได้ไหม เอาปิดไว้ที่เดิม ออกก็ไม่ได้แล้วนี่ มันไม่ให้ออกแล้ว มันขังเราไว้ในนี้แล้ว แกอย่าได้คิดจะออกไปไหนมันบอกแบบนั้นนะฮะ <laughs> ฮะผมปิดประตูแล้วเป็นไง น่ะ ในขณะนี้ผมก็กำลังหาของ ที่จะทำให้ผมรอดออกไปจากตรงนี้ได้ ซึ่งผมดูแล้ว ผมยังไม่เจออะไรเลยนอกจากรูปภาพพวกนี้ ซึ่งไม่รู้ว่ามันสื่อถึงอะไรนะครับ และตอนนี้เนยถั่วหนึ่งกระป๋องกำลังเน่าอยู่ในตู้เย็น มันกินไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม อย่าบังคับให้ผมกิน <laughs> อันนี้เนี่ยมันเปิดไม่ได้นี่ ถุงดำ ผมพยายามหาทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ได้พลาดอะไรสักอย่างไปนะครับ เพราะว่าผมอาจจะเดินวนอยู่ตรงนี้ก็เป็นไปได้ ทีวีไม่ทำงาน แสดงว่ามันเสียนะครับ <laughs> จะบอกทำไม รู้อยู่แล้ว รู้อยู่เต็มอก ชิ้นส่วนมันหายไป ผมต้องหาอันนี้แน่เลยครับ อ่า ชิ้นส่วนสำหรับฟิว มันมาแต่เสียงว่ะ ห้องนี้ผมก็ว่าผมดูทั่วแล้วนะครับ แต่ห้องนี้เนี่ยมันต้องมี something อะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน ไฟห้องนี้มันเปิดได้หรือไม่ มันเป็นอะไรเนี่ย ฮะ ทำไมฉันถึงเปิดไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> อ๋อ มีกีตาร์เลย เอากีอ้าว กีตาร์ดีดได้ว่ะ แมว แมว ดีดิ แมว ประเด็นคือ ชิ้นส่วนตรงนี้มัน มันหายไปไหนอะครับ ดีดอีกทีได้ไหม ได้ <laughs> เขาบอกได้ รูปภาพ เป็นคุณตาอุ้มเด็กน้อยอยู่ กำลังวัยแบเบาะน่ารักกันเลย หุย เดี๋ยวอันนี้มันคือคราบเลือดหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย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 อันเล็กๆเนี่ย ตรงนี้มีอ่าง เฮ้ย มีแมง มีแมงสาบด้วย แมงสาบแล้วเนี่ย นอนตายตรงนี้ใช่ไหม ใช่ นั่นก็คือปีเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันคุณผู้ชม ปีเตอร์มานอนตายแบบ alone โดดเดี่ยวเดียวดายในทองเล โอเค ผมว่ามันต้องมี เราได้กุญแจมา มันต้องเอาไปไขอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ครับ เฮ้ยอ๋อ ตรงนี้ปิดได้นี่ เปิดได้ป่ะตรงเนี้ย ผีซ่อนตู้หรือเปล่า เปิดขึ้นมาแบบพามพาม <laughs> เป็นตลกคาเฟ่ แต่ดูแล้วไม่น่าใช่นะฮะ อันนี้เราเปิด นี่วนรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสองสามแล้วมั้ง จะออกก็ออกไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นห้องเหรอเนี่ย เอ้า พระเจ้าจอร์จ เฮ้ยแล้วเสียงเสียงใจเต้นมาจากไหนเสียงใจเต้นมาจากไหนเสียงใจเต้นอะไรใจเต้นทำไม ทำไมใจต้องเต้น บอกผมทีนี่ไงผมเจอแล้วชิ้นส่วน โอ้มี อันนี้คือเปื้อนเลือดอยู่โอ้ my god มันมันเปื้อนนะครับ ผมขอยืมหน่อยนะ ผมแค่อยากจะยืมนิดๆหน่อยๆนะเฮ้ย ปิดดังเจินปิดดังเจินนะครับ เดี๋ยว ไฟมันมืดไปป่าวะใครมันปิดไฟวะเนี่ยเปิดดิเออ หรือว่าผมปิดไปเองแต่ผมลืม ตรงเนี้ย มันมี แต่อย่าเพิ่งมาหลอกผมแล้วกันอืมเปิด <laughs> อ้าเชี่ย โอ้ my god โอ้ my god ผมถามจริงแล้วนี่คือเดี๋ยว ไอ้ตุ๊กตาเวน อันนี้คือตัว อันนี้คือตัวเราโอ้โห ซิปแพค เปล่านะไม่เห็นซิปแพคนะครับ <laughs> อาจจะอ้วนก็ได้นะ อะไรเนี่ย เจอแล้วเหรอ อัลบั้ม Get Out ออกไปจากตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะแมงสาบ เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวนะผมขอดูแป๊บนึง โอ้ไม่มีอะไรครับเป็นหนังสือพิมพ์ กับห้องนอนพร้อมกับเด็กตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ จัมป์สแกร์เราไปเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมใจเต้นอ่ะ ทำไมใจผมเต้นอ่ะ อย่าทำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะไม่ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ทำไมต้องดับไฟ โว้ Amazing มาก ทีวีติดเอง so amazing มากอ้าวไฟก็กระพริบ ผมจะเลือกเข้าไปห้องไหนก่อน ไปคุณผู้ชม มันคืออะไรเฮ้ย มันคืออะไร คือผมผมยังงงอยู่เลย <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องครับพ่อหนุ่มคนนี้ ทีวีหน้าจอแตกไปแล้วอ้าว มันเป็นกล้องนี่ เอ้าหน้าประตูมีคนเอาของอะไรมาวางไว้ก็ไม่รู้อ่ะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ตรงนี้ครับ โอเค Objective นะฮะ Get out เป็นอัลบั้ม ก็ในเมื่อให้ผมไปผมก็จะไปแล้วไง อย่า อ้า อย่าผมก็จะไปแล้วไงแล้วผมกดดู Objective ยังไงเนี่ยผมลืมแล้วผมลืมไปแล้วผมไม่รู้อะไรเลย <laughs> ใจผมเต้นรัวๆเลยอะครับ มันคืออะไรอะครับ ผมเอาอันนี้ไว้ป้องกันตัวได้ไหมครับ โค้ช ปิดอยู่เหรอ แล้วเราเข้าไปไม่ได้เหรอ <laughs> คืออะไรอะมันปิดอยู่ แต่ว่าทำไมอะก็เดินเข้าไปแค่นี้เองเนี่ย เนี่ย มันติดอะไรเนี่ย <laughs> มันติดอะไร โอ้ my gosh โอ้ อ๋อ คือถ้าเกิดว่ามันมืดเกินไป อ้า อ้า อะไรอะ อะไร เดี๋ยว มันมาเปล่า ว้าว Amazing เปิด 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 ผมไม่ชอบมืดเลย ผมไม่ชอบมืดเลย เอาผมหลงทางแล้ว เอามัน มันตันนะว้า เออ เฮ้ย เดี๋ยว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  อย่านะ อย่านะ ขนลุกแล้ว ขนลุกแล้ว ไม่รับ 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 ใครโทรมา ไม่รับ ไหน ไหน ไหนใครโทร ใครโทร ใครโทร ใครโทรมา โทรมาทำไมครับ ไม่อยากคุย เออดิ อย่าปิด อ๋อ แสดงว่าบังคับใช่ไหม บังคับให้ผมไปใช่ไหม อ่า shift to run คืออะไร shift to run เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง ในห้องนี้ครับ แสดงว่าเราต้องวิ่งใช่ไหม ไปดูได้ไหม ดูไม่ได้อะได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย มันโดนดูด มันโดนดูด มันโดนดูดเข้าไปข้างใน โอ้โอ้ โอ้ เงาอะไร มันกินอะไรอยู่ โอ้ยโอ้ยหน้าจอแดง ว้า อะไร อะไร แม่งเดี๋ยว jump scare เฮ้ย อันแน่กวนตีนด้วย ไอเด็กเวรอย่านะ เด็กเวรอย่านะ Shift to run ใช่ไหม Shift to run Shift to run วิทยุ วิทยุ ผมจะเดี๋ยวนะวิทยุอ๋อผมรู้แล้ว มาหรือเปล่าเดี๋ยวมาข้างหลังเว้ยอ้าว save แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมา โอ้มันยื่นอ้อ my god มันดับไฟไปแล้วครับ อะไร อะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ โอ้ คืออะไรมันทำอะไรกับผมวะเนี่ย ผมเปิดไฟได้ไหม เฮ้ย มืดเกิน มืดเกิน What the เฮ้ยอย่าดับดิ ใครมันดับวะเนี่ย อย่าดับนะเว้ย เฮ้ยอันนี้เปิดได้นี่ เฮ้ยเปิดได้นี่ อะไรอะไรอะไร อะไรมีอะไรหรือเปล่า เจอ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยน่าพึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หมดแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อะไรเนี่ย เฮ้ย มันเดี๋ยวมันใช่ของกินเหรอเนี่ย นี่มันคืออะไร ต้องไปทางไหน เปิดได้ยังยังไม่ได้ ปิด ปรับเปิดไฟเอาอันนี้มันคือปิดนี่หว่า โอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นว่า ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห ตื่นเต้นจัด เอาละครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยผมฝากกดไลค์ไว้ทีนะฮะ ใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยฝากกดให้ทีนะครับแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ย เราเข้ามาลุยกันต่อนะครับสำหรับ In the In the Dark Side ใช่ไหมเนี่ยจำชื่อเกมไม่ได้แล้ว <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย